โลกในยุคที่เพิ่งเริ่มก่อตัวขึ้นใหม่ๆเมื่อหลายพันล้านปีก่อนอาจมีสนามแม่เหล็กโลกอีกแบบที่แตกต่างไปจากทุกวันนี้ครับโดยเกิดจากการไหลเวียนของมหาสมุทรหินหนืดหรือแมกมาบนพื้นผิวที่ยังไม่มีแผ่นเปลือกโลกนั่นเอง ทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียวิทยาเขตเบิร์กลีย์ของสหรัฐได้ทดสอบสร้างแบบจำลองทางธรณีวิทยาของโลกและดาวเคราะห์คล้ายโลกจำพวก super Earth ในยุคที่กำเนิดขึ้นได้ไม่นานและพบว่ามีความเป็นไปได้ที่ดาวเคราะห์เหล่านี้จะมีสนามแม่เหล็กอยู่แล้วตั้งแต่ถือกำเนิดขึ้นใหม่ๆ ผลการศึกษาดังกล่าวซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร Nature Communications ระบุว่ากระบวนการที่ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กชนิดนี้อยู่บนพื้นผิวดาวเป็นหลักซึ่งในกรณีของโลกก็น่าจะอยู่บนพื้นผิวโลกไม่ใช่ภายในแกนกลางและเนื้อโลกเช่นในปัจจุบัน ทีมผู้วิจัยพบว่ากระแสไหลเวียนของหินหนืดปริมาณมหาศาลบนพื้นผิวดาวสามารถทำให้เกิดการนำไฟฟ้าที่มีกำลังมากพอจะเป็นไดนาโมขนาดยักษ์ได้โดยความเร็วในการไหลเวียนของหินหนืดเพียงหนึ่งมิลลิเมตรต่อวินาทีก็เพียงพอที่จะเกิดสนามแม่เหล็กซึ่งครอบคลุมดาวทั้งดวงขึ้นได้แล้วโอกาสเกิดสนามแม่เหล็กบนดาวเคราะห์ที่มีสูงขึ้นนี้เท่ากับว่ามนุษย์จะมีโอกาสค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ